แรงบันดาลใจจากเทือกเขา Hodaka เมื่อยามที่สายลมพัดหิมะที่ปกคลุมพื้นที่ โอบล้อมชินชู Watch Studio ของ Grand Seiko ความสวยงามนี้ได้ถูกนำมาถ่ายทอดลงบนลวดลายของหน้าปัด ที่นักสะสมทั่วโลกขานนามว่าหน้าปัด Snowflake มาทำความรู้จักนาฬิกายอดนิยมรุ่น SBGA 211G นาฬิกา Spring Drive ที่มาพร้อมกับหน้าปัด Snowflake ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2005 โดยตัวเรือนมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 41 มิลลิเมตร ทำจาก High Intensity Titanium ที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าเหล็กก้าน 1.5 เท่า ในขณะที่น้ำหนักเบากว่า 30% กรุฝาหลังด้วยกระจก sapphire เผยให้เห็นการทำงานของกลไก Spring Drive รุ่น 9R65 ที่ให้ความเที่ยงตรงสูงสุดบวกลบ 1 วินาทีต่อวัน สามารถสำรองพลังงานลานได้ 72 ชั่วโมง สำหรับชุดกล่องของ Grand Seiko SBGA 211G จะมาพร้อมกับกล่องนอกที่เป็นกระดาษคุณภาพสูง มีคู่มือการใช้งานและเอกสารระบุการรับประกัน กล่องนาฬิกาจะมีกระดาษสาญี่ปุ่นห่อไว้ตามแบบฉบับของ Grand Seiko ส่วนนาฬิกาจะวางอยู่บนหมอนกันกระแทกภายในกล่องอย่างงดงาม นาฬิกาเรือนนี้ผ่านการขัดแต่งแบบซารัสึที่ทำให้นาฬิกา Grand Seiko เรือนนี้มีพื้นผิวเรียบอย่างไร้ที่ติ ให้การสะท้อนของแสงและเงาที่สวยงาม นอกเหนือจากความงดงามของหน้าปัดแล้ว ชุดเข็มและหลักชั่วโมงแบบ Diamond Cut ทำให้สะท้อนแสงเงาได้ดั่งผลงานเครื่องประดับ และจุดเด่นที่ขาดไม่ได้คือเข็มวินาทีแบบ Blue Steel ที่เดินเรียบแบบ Glide Motion สื่อถึง Flow of Time Concept ตามแนวคิดการไหลของเวลา Grand Seiko SBGA 211G ผลิตและประกอบด้วยมือทั้งหมดที่ชินชู Watch Studio ด้วยความประณีตสูงสุด มาพร้อมกับสายไทเทเนียมคุณภาพสูง วางจำหน่ายที่ Grand Seiko Boutique และเคาน์เตอร์ Grand Seiko ทุกสาขา รวมถึง Grand Seiko Boutique ออนไลน์ สนนราคาอย่างเป็นทางการที่ 195,000 บาท